วัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าจ๋าน้องนาริตะค่ะ คุณลุงเคนจะไปไหนคะ สวัสดี FC หรือยังคะ
สวัสดีครับ
ลุงไปใส่มือนี่คุณลุง
ลุงสิไปขึ้นเวทีครับ
<laughs> มือนี้คุณลุงจะไปขึ้นเวทีค่ะมือนี้ คุณลุงจะไปขึ้นเวที
นี่หลาตื้อบ่ได้บ่ลูก
มันนี้รอจะเพลงมือนี้
มื้อนี้ร้องเพลงหนึ่งก่อนครับ
หนูนาริตะเพิ่นจำคุณลุงบ่ได้ค่ะมือนี้ล่ะ
อืม
หนูขาใครคะ ใช่คุณลุงหรือเปล่าคะลูก
ซื้อลุงบ่ได้บ่ลูก
ใช่คุณลุงหรือเปล่าคะ
หืม หืม
นาริตางงค่ะ นาริตาจังงงค่ะ
อืม
คุณลุงจะไปร้องเพลงอะไรคะ รอติดตามในไลฟ์สดนะคะ พายาเบิงลุงเคนร้องเพลงนะคะโอ้ซื้อบัตรประทัดแล้วช่วงนี้
นี่ลูก
หนูจ๋า
ยิ้มนะลูกยิ้มนะ
อันประจ้ากับลูกอันประจ้ากับน้องนาริตาบ่ได้ไปแล้วค่ะ ป้ากับน้องนาริตาไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปค่ะ ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่า
เอาเดี๋ยวไปหาป้าบ่ บ่เอาหรอก
เสียงมันดังไม่ได้พาน้องไปนะคะ
อ่ะนั่งเล่นนี่ลูกอาสันนะ
ลุงเคนแต่งตัวสไตล์ยังหมดเนี่ย
จะได้ยังไงเนี่ย
แต่งตัวสไตล์ข้าบ่อยมาสั่นค่ะ
โอ้ย ที่ไหนว่าอยากให้ลูก ลูกหอนเอาออกกัน
นาริตางง นาริตาหลงลุงนี่แหละค่ะใส่สูทอุสินะคะเจ้าพาวาแต่งตัวเป็นข้าบ่อยมาสั่น นาริตาหลงลุง มึงเนี่ยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งร้านแนมร้านแนมลุง
ลาลง ลาลงเข็น
อืม
อืม เด้อ
เอาหอนจะใส่ข้าว
เด้อ
คุณลุงเพลงเป็นตะลงอยู่บ่มื้อนี้เป็นตะลงอยู่อ่ะ
แม่อย่าดมข่อยแม่อย่าดมข่อยแม่
พอได้อยู่หรอกครับมัน
พอได้อยู่ติ
อย่าดมข่อย
พอได้แน่อยู่ดอก
อย่าดมข่อยอย่าดมข่อย
จะเสียงไหลนะจ้า
พี่
นาริตาบ่ให้ลุงอุ้มเลยค่ะมื้อนี้นะคนยังสงสัยลุงอยู่
นี่ไงนี่ไง
น้องโฟกัสกับรับค่ะ
แม่
ท่านได้เตือนอยู่
เดี๋ยวได้ลุงไปหาหมูกันได้
โอ้ รักคนเก่งคนเก่งคนเก่งอันหนึ่งนิ่งนิ่งกับคนเก่งคนเก่งอันหนึ่งนิ่งนิ่งกับคนเก่งคนเก่ง
จ้า โบกมืออยู่กับยายบี้เพิ่นค่ะ
รักคนเก่งนาริตะคนเก่งนิ่งนิ่งนิ่งเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายลุงก่อน
ลุงไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายลุงบ๊ายบายลุงก่อนลุงคือบ่เอาละหมวกกับ
เดี๋ยวเขาจะมาเอาอยู่เดี๋ยวเขาได้ไป ขึ้น3 ทุ่มครึ่งพุ่น ใครอยากเบิ่งลุงเคนเด้อค่ะกะซื้อบัตรจองตั๋วได้เด้อค่ะที่นาริตาไลฟ์นะคะแต่ว่า
ดูแล้วดูโทรศัพท์
บ่แม่นอันนั้นหรอบ่
ดูโทรทัศน์
บ่แม่นอัน
บ่แม่นแสดงแล้วหรอบ่
บ่แม่นเพิ่นปิดหรอบ่ติ
ฮะบ่ขายตลอด
นาริตาก็คือเก่าล่ะค่ะพุ่น
ขายตลอดอยู่ช่วงนี้แต่ว่าอาจจะเข้าช้า
เบิ่งพ่อกับแม่คือเก่าค่ะนาริตะ บ่เบิ่งไผเบิ่งแต่พ่อกับแม่บ่ปอบทางเบิดปี
น้องน้องน้องค่ะน้องนอนน้องนอนน้องนอนนั่นไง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 น้องนอนโฟกัสนอนค่ะโฟกัสนอน
หนูจะไปก่อนนอนได้ดวก เอาคุณลุงมาอีกแล้
โฟกัสนอนค่ะ
ว คุณลุงมาอีกแล้วไปยามไหนเนี่ยจังไรบ่
นิ่งนิ่ง
เพิ่นเอาออกไปเลยนะจังไร
เออ
โฟกัสนอนค่ะ
เก็บใส่รองเท้าไป
อย่าลืมเอาเสือด้วยล่ะ
นอน
ลุงไปแล้ว เอาคุณลุงแต่งตัวค่ะ
ลงละ
คุณลุงใส่รองเท้าผ้าใบด้วยค่ะเหมือนใส่เกลือโบกลุงเขียนว่าเกลือโบกว่าฉัน วันนี้วันใส่อีคิวด้วยค่ะวันนี้
วัฒนัท
ลุงเขียนเพราะว่าทันใส่เกือบเลยค่ะมันมาสาระใส่เกือบอีแตะ นาริตาไปกับคุณลุงไหมลูก
แต่ลูกมาลง
ไปไหมไปไหมไปกับลุงเคนไหม ไปกับลุงเคนกับป้าแจ๋วไหม
นี่เราสิไปหาเหรอ
ไปไหมคะ ไปไหมหาลุงหาลุง ลุงขึ้นเวที
ลุงขึ้นเวทีค่ะ
เวที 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 เวทีค่ะ
คุณลุงสู้ๆค่ะวันนาริตามา
เวที
เบิ่งค่ะเบิ่งนาริตา นาริตาพันยำลุงเพิ่น
ไหนไหนคุณลุงแต่งตัวบ่ลูกบ่
ของกลับบ้าน
คุณลุงแต่งตัว ลุงแต่งตัวค่ะ ลุงแต่งตัวอยู
เอ่อ
เตาหอย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คุณลุงใส่รองเท้าแล้วค่ะ
แต่งตัว
เอาบละนั่นนะผ่าน
มัดแน่เลยละมัดบ่เป็นดิ
เออเดี๋ยวถามเขาก็ได้ดอก ถามหมู่เพิ่นก็ได้ดอกเพิ่นก็สิมัดคือกันนั่นล่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปกับลุงเคนเลยไป
ใส่ละผ้า
นั่นนี่หมวก
เห็นไหมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายลุงเคนจะไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ให้กำลังใจคุณลุงค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายส่งจูบหน่อย
บ๊ายบายจุ๊บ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 
จูบจูบจู
ค่ะคนให้กำลังใจคุณลุงค่ะ
บ จูบจูบหน้าเวทีหน่อย
ค่ะ นาริตะก็ดูคุณพ่อคุณแม่คะ
ปิดร้านเถอะปิดร้านเถ่อะมันเหนื่อย
คุณลุงเพิ่นเตรียมตัวสิไปแล้วค่ะ
ลมมาแล้วอ่ะสั่นกำลังสิ เออฝนสิตก
ฝนจะตกนะลูก ฝนจะตกนะคะ
ใช่ เก็บเลยค่ะน้าติ๊บเก็บเลย
ติ๊บ
หนู
ไปถูกนะ
เข้าไป
ไปโทรศัพท์ไปว่าไป
อ๋อลุงเคนไปแล้ว
เอาไปนำเด้อ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายคุณลุงค่ะลูกบ๊ายบายบ๊ายบายคุณลุงค่ะบ๊ายบายคุณลุง
ไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายส่งจูบส่งจูบด้วย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บคุณลุงไปแล้วค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ลุงไปแล้วค่ะ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
บอคุณป่าว่าเด็กขุนเลี้ยงหลาน
ป้าไม่เลย
ป้าบ่ได้ขึ้นจ้า ลุงไปแล้วค่ะ
ไปผม
โอ้ยจะไปไหนจะไปไหนไหน
เดี๋ยวนี้วะ
ตั้งแต่6 โมงแล้วเนี่ย
ยายพาไหน
เออ
ที่นั่งไปบ่ครับ
เออไม่ได้ที่ไหน
ไปไหนโอ้ย จะพาหนูไปไหนยาย
เราไปแล้วเราไปแล้ว
โอ้เออเรื่องมันนั่งไปก็ได้
จะพาหนูไปไหนจะไปไหน ไปไหนแข่งไปไหนแข่ง
ฟังเพลงก่อน
ฟังโหลดเอาซ้อมซ้อม
ป้าหนูลืมปิด
คุณลุง คุณลุงซ้อมเพลงก่อนค่ะ <laughs> คุณลุงซ้อมเพลงก่อนค่ะ
ใครใครใครคุณตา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 คุณยายคุณตาคุณตา และคุณยาย มีข้าวเหนียวเดียวแรงดี จงหงมันต้องดี
ค่ะบางคนซ้อมกำลังซ้อมค่ะ
ลูก ตา
จากก
ตา
ทม
ใจตากระจงนอนกันี
ม ตำนาน
ทั้งวันยังไม่ไป
เรื่องหนึ่ง
ลุง
หญิงสาว
ลุงร้องเพลง
รูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง
ก๋วยเตี๋ยวลืมปิด
ยังไม่ฟ้าเอาเขาลืมปิดนมบ่
สอนไม่หน่อย
เอาซ้อมมันหนีก็ได้ตัว
เจ้าแม่หนีไม่ได้ย่ายพี่ จึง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 เจ้ามั่วอาหารมั่วอาหารเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อจึก
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันจะมีพาร้านมวนอาหารนะคะ
จึกจึก มั่วอาหารเฮา จึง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  ก่อนแล้วน้อยน้อยน้อยไว้ น้อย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 ไว้ จึงจึงจึงก่อนอาหาร
ร้านคนหนึ่งก็นอนบ้านในตื่นค่ะมัน
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อจึกจึกจึก
นอนเสยนอนเสย
นิ่ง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 
เปลี่ยนที่นอน
ไม่เห็นไหมเห็นนาตี้ทำไหมนาตี้เต้นโชว์ นาตี้โชว์ใช้คือว่าเขาอีมีกับมาเต้นคือบ่เห็น
มีอยู่อันเดียวให้ในหอด
ตึงตึงตึง นั่นนั่นใครใคร
ค่ะลูกเข้มมันก็ขึ้นเวทีมาแล้วเนาะค่ะแต่เดี๋ยวคุณลุงตื่นเต้นอยู่อ่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นอยู่อ่ะ
ตื่นเต้นอยู่ครับ
<laughs> ได้อีหยังมาน่ะ
พวงมาลัยครับ
โอ้ ก็ได้หลายแท้
สองพวง
ได้มาหลายสองฟองอาจารย์ค่ะ ตื่นเต้นคักจี รอบหน้าขึ้นอีกอยู่อ่ะ
ตื่นเต้นครับ บ่ทันได้รับปาก
ค่ะ อัน พอดีลุงขึ้นแล้วลุงก็มาแล้วเนาะค่ะกะจะพากันนอนละค่ะบาดแล้วคุณลุงขอบคุณ FC แน่
ไอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ FC ที่เขามาส้มแล้วก็ให้ รางวัลมาลัยลุงเคนเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ